วงการพระเครื่องที่เป็นพระแท้เล่นพระแท้ก็ยังอยู่กันได้ดี นะครับเพราะว่าพระแท้ค่อนข้างมีจำนวนน้อยลงนะครับ ซึ่งคนที่เขาเล่นสะสมพระนะครับจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้แบบนะคิดว่าจะต้องเอาตังไปทุ่มซื้อเหมือนซื้อหุ้นแบบใจร้อนไม่ใช่ นะเขาก็รอว่าเมื่อไหร่จะมีพระแท้ที่ถูกใจ ที่เขารู้ว่าแท้ผ่านมาให้สะสมบางคนกว่าจะสะสมพระ แท้ได้ใช้เวลาเป็น10 ปีวันนี้ก็อยากจะดูพระที่ผมรื้อมาไหม มีทั้งรู้ที่และไม่รู้ที่ นะที่รู้ที่ก็คัดแยกเก็บไว้เดี๋ยวผมจะค่อยๆ เนี่ยเอาพระที่ผมคัดเนี่ยออกมาให้ความรู้วันละหนึ่งหลวงพ่อ อย่างเช่น เป็นเหรียญตีกระบอกถ้าเป็นเหรียญตีกระบอกก็จะไม่มีห่วงก็ต้องนำห่วงมาเชื่อมทีหลังพระวรรณรัตน์เขมจารีเฮงต้องบอกว่าท่านเป็นผู้ที่รับการยกย่องว่ามีความปราดเปรื่องเรื่อง นะความจำสติปัญญาและไหวพริบนะครับ เป็นหนึ่งในสามกำลังสำคัญในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในยุคของสมเด็จพระสังฆราชเจ้านะกรมวชิรญาณวโรรส ไปเจอผู้ใหญ่วสินทร์ด้วยตอนกลับจากหาดใหญ่ครับซึ่งเหรียญนี้ไอ้เจ้าโอก็ไปหามาให้ผม เพื่อนๆว่า ผมมีกี่เหรียญ ก็มีอยู่ประมาณเท่านี้ด้วยความชอบก็ เช่า ก็พอเวลามีเยอะๆทำให้รู้ว่าเหรียญเนี้ย นะมีบล็อก มีมากกว่าหนึ่งบล็อก คือบล็อกหน้าใหญ่และบล็อกหน้าเล็ก เห็นไหมเนี่ย มีมากกว่าหนึ่งบล็อก นะเหรียญสร้างปี2482ซึ่งเวลาที่ ผมเจอเหรียญเหล่านี้ผมดูแท้เก๊โดยไม่ได้จำตำหนิบล็อกนะแต่รู้ว่าเนื้องานตีกระบอกห่วงเชื่อมความเก่าแก่บล็อกสมได้เป็นเหรียญแท้ต่อให้เป็นเหรียญคนละบล็อกเราก็รู้ว่าแท้นะตอนนี้เหรียญนี้มีอยู่เท่าไหร่นะโอตอนนี้
โอ้เยอะ
1 2 3 4 5 6 7 8 เหรียญ ปีเดียวกับพ่อเดิมนะครับก็มีอยู่ตอนนี้ที่หาเจอในบ้านคือ8 เหรียญ2467นู่น นะเหรียญชินราช วัดลานคาสุพรรณบุรีเป็นเหรียญที่ไม่มีไม่เล่นไม่รู้ที่มาก่อนผมนำหนังสือพาหลวงพ่อกลับวัดนี่ จึงได้นำ นะ เหรียญที่ไม่มีชื่อไม่มีอะไรบอกเลยเหรียญนี้ สมัยก่อนอ่ะเหรียญไม่มีราคาเลยปัจจุบันถ้าสวยแบบเนี้ย ผมสตาร์ทซื้อให้เหรียญละ 8,000 ถึง 10,000 ผมสตาร์ทซื้อให้เหรียญละ 8,000 ถึง 10,000 โพเกียบเล่นสิครับหลวงปู่รอดพระครูสมุรอดวัดโพเกียบ นะเหรียญนี้คือเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดลานคาหลานแท้ๆหลานชายแท้ๆหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะเป็นบุตรชายของนะขุนภูมิรา พี่ชายหลวงพ่อเงิน นี่ เหรียญชินราชเหรียญหลายหมื่น แต่เหรียญเนี้ย เป็นเหรียญรูปเหมือนท่านในประเทศนี้นะเหรียญอะไรที่ไม่ได้เขียนภาษาไทยไว้อะมักจะตกสำรวจ นะครับนี่คือวัดเดียวกัน นี่คือพระ นะเถราจารย์ผู้สร้างเหรียญนี้ เหรียญที่เล่นหากันหลายๆหมื่นเนี่ยวัดลานคาเหรียญนักศาสตร์พระพุทธราชนะ แล้วเพื่อนๆว่าผมมีกี่เหรียญเห็นไหม พอเรารู้เราก็เช่า นี่ขนาดเช่าเงียบๆแอบเช่า อ่ะเหรียญนี้ไอ้เจ้าโอก็วันนี้หยิบมานะ เหรียญนี้ที่ไหน เหรียญนี้สร้างปี2469โอ้ยปีหน้าครบ100 ปีบริบูรณ์แล้วนะ แต่ก่อนจะไปดูความคมถ้าเราไม่เคยไม่มีเหรียญแท้เทียบอะ เราอาจจะไม่รู้นะว่าของแท้มันคมยังไง แต่ถ้ารู้ร่องรอยของเหรียญถอดซิลิโคนอะ มันจะช่วยคุณได้ไอ้ถามว่าคมเนี่ยผมมีเทียบให้คุณดูคุณก็รู้ว่ามันคมต่างกันแต่ถามถ้าคุณไม่มีเหรียญเทียบอะคุณก็อาจจะไม่รู้นะไว้คมบอกลุงลาใช่ไหม
สวัสดีพี่สรวิทย์ม้าปัญญาครับ
สวัสดีครับพี่หนึ่งสรวิทย์เหรียญนี้สร้างปี2469เหรียญนี้ มีออกหลายที่ มีทั้งนครปฐม นะกรุงเทพ นะอยุธยา นี่เหรียญปี2469แน่นอนเป็นเหรียญข้างเลื่อยนะเพราะ2469ไม่มีปั๊มตัด นะจะเห็นรอยเลื่อยนี่เนี่ย2469เป็นเหรียญข้างเลื่อยเห็นไหม2469เนื้อกลับพ่อคงท่าหลวงพลหรือเหรียญ พ่อคงสัทธราชเมื่อวานสวัสดีครับพี่วราพลนะพี่ LG สวัสดีครับนี่คือคำว่าคุณจะชำนาญได้อะคุณต้องเห็นของเยอะไอโอเนี่ยมันเหนื่อยเก็บของผมมันชอบบอกว่าผมมันเป็นคนหวงของคือถ้าขายหมดอ่ะเราจะลืมและที่สำคัญคือเวลาเรา ได้เห็นว่าเรามีเยอะๆอ่ะ เรามีความสุขส่วนหนึ่งนะมันมีความสุขครับบางคนมีเหรียญเดียวนะโอ้มาคุยมีสวยที่สุดคือเวลาผมหยิบให้ดูเนี่ยเฮ้ยพี่มีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ คือคนมีของอ่ะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะหลังยันแบบนี้จะเหมือนหลังยันเพราะกลีบวัดตลิ่งชันเนาะนะโมพุทธายะอย่างเงี้ย พระแดงทุ่งคอกเนี่ยใช้ยันพระเจ้าห้าพระองค์ นะโมพุทธายะเหรียญพระพุทธทาสพระพุทธนาคน้อย วัดประยูรวงศาวาส คือวัดเหล่านี้มีความสำคัญนะ แต่ว่าเราอะนะ ขาดการพูดคุยเรื่องประวัติวัดไว้ เพราะว่า เซียนที่ทำหนังสือให้เราเล่นพระสมัยก่อนอ่ะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เปียกปีชาเอี่ยมธรรมอาจารย์เปียกปากน้ำจ่าทวีวงศิษย์พี่เพชรท่าพระจันทร์อาจารย์สามารถคงสัตว์อาจารย์เผาตะกุลสุด เห็นไหม เขาบอกเรื่องราวที่มาที่ไปโอ
ครับ
ครูบาอาจารย์เหล่านี้ทำหนังสือเขียนหนังสือจึงก่อเกิดความศรัทธาจนมีวงการพระเครื่องมาปัจจุบัน นี้บอกไม่ต้องสนใจประสบการณ์ไม่ต้องสนใจประวัติขายอย่างเดียวฝ่าย วงการพระเครื่องมันถึงนะ เละเทะ แต่ไอ้ที่เละเทะคนไม่รู้ก็โดนหลอกแต่คนรู้อะ ที่ผมบอกว่าวงการพระเครื่องมันยังอยู่ได้อยู่ดีมีสุขสำหรับคนที่ ดูเป็นเล่นได้ คุณไม่ต้องแปลกใจไอ้ที่บ่นด่ามีปัญหากันนู่นนี่นั่นน่ะ ดูไม่เป็นแล้วซื้อทำไมไม่ศึกษาแล้วซื้อทำไมเขาหลอกว่าเก็บแล้วจะขึ้น ถูกไหม เก็บแล้วจะขึ้นนะทำอันนี้ราคาแบบนี้ซื้อได้พระ100,000ไม่เขาเอา 7-8 หมื่นเว้ยนะออกบัตรได้จ่ายตังค์ซื้อกำไรแน่จ่ายตังค์มาขายใครไม่ได้เพราะพระมันเก๊ออกบัตรได้เพราะมันคอร์รัปชัน ดูเป็นเล่นได้ศึกษาที่มาที่ไปของพระนั้นๆต่างหาก พระต้องเล่นที่พระ ควบคู่กับนะจรรยาบรรณของเซียนพระไม่ใช่เล่นที่เซียน นะแล้วละเลยการดูที่พยานวัตถุคือที่พระไม่ได้ ทุกวันได้เห็นบ่นเห็นด่ากันจังนะทำไมคุณไม่เอ่ยชื่อไอ้คนที่มันหลอกตังคุณนะทำไมมาด่าวงการพระทำไมมาเหมารวมอ่ะ นะครับ นี่ ใช่ไหม นะ ผมจึงเน้นย้ำพยายามให้คุณเนี่ยได้รู้ก่อนที่จะสะสมหรือไปหรือมาหรือมาหรือไปไปเจอเหรียญนี้ เหรียญพระพุทธนาคน้อยครับ วัดประยูรเหรียญนี้ ก็เห็นเซียนเหรียญเขาลงกันอยู่ เห็นเซียนเหรียญ เขาลงขายอยู่เมื่อก่อนก็เคยซื้อพระเขาอยู่ตลอด ช่วงหลังมีดราม่าเสือกด่าผม ผมก็เลยไม่ซื้อผมก็เลยใช้ให้น้องผมไปซื้อถูกๆถ้าชื่อผมถามมาขายผมได้แพงอยู่แล้วแต่ช่วงหลังมีดราม่าดันด่าผม นะแน่นอนอ่ะใครที่ลงเหรียญนะที่ผมเคยซื้อแล้วผมไม่ซื้อ ผมก็ชัดเจนไงเหรียญนี้จะมี2แบบบางคนไม่รู้มีแบบ 4-5 พันกับ 2-3 หมื่น วันนี้เป็นวันที่เพิ่งเริ่มรวบรวมเหรียญที่กระจัดกระจายอยู่หน้าโต๊ะแบบนี้มาจัดหมวดหมู่ทีละหลวงพ่อทีละหลวงพ่อใส่ซองไว้ก่อนพ่อเดิมไหม พ่อเดิมมีชินราชก่อน มี68ด้วยเหรอไม่มี ท่านสร้างเหรียญชินราช2468สร้างก่อนพ่อเดิมอยู่แล้วครับพี่เก๋าบางสะพานลงสำเร็จสายวางอ้าวพี่เก๋า อยู่ไหม นี่ใครที่มีสมเด็จตอนนี้ก็จะมีคนเข้าไปส่องไปตาม นะแท้ๆมันหายาก นี่อีกอย่างหนึ่งของพ่อเดิมที่น่าใช้คือพระปิดตานะผมจะบอกให้เนี่ยปิดตาพ่อเดิมหนองโพเนี่ยไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่าปิดตาพ่อป้องหลุมดินไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่าปิดตาปู่จันทร์บ้านยางหรอกเสน่ห์รายการสันขวานคือพระแบ่งปันพ่อเดิมสร้างเหรียญพระพุทธก็ปี82แล้วแต่เหรียญรุ่นแรกทางปี71นะปี71เนี่ย แต่ชัดเจนครับชัดเจนที่รูปที่เอามาแกะบล็อกเหรียญเป็นรูปท่านอ่ะใครอยากเห็นพระวันนี้ละมานะบ้านเก่าบ้านเดิมจัดมา โอ้ล็อกเก็ตนี่แสดงว่าเขาทำบุญไว้เยอะแล้วก็ ตลับแบบนี้ต้องสั่งทำนะปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยตลับแบบนี้ต้องสั่งทำนะวันนี้ก็ได้พระเก่าพระกรุได้เหรียญพ่อฟักมาน่าจะดีใจมากเลยสภาพเนี้ย อ่ะแต่ให้แท้ไว้ก่อนแล้วเขาเก็บคู่เลยนะ บล็อกอุสั้นอุยาวหรือเรียกว่าบล็อกตาปิดตาเปิดอะเนื้อแบบนี้นี่ยุคทวาเลย นี่เนื้อแบบนี้นี่เนื้อยุคทวารวดีเลยเห็นไหมครับดินแบบนี้ดินเหมือนสังกระจาย กุพระแท่นดงลังนี่ดินยุคทวารวดีพระกุพระเก่าจัดมา อันนี้นะกุวัดกระช่ายอันนี้เป็นว่านซึ่งเดิมๆอาจจะมีบุเงินเนี่ยบุเงินเหมือนอันนี้อันนี้เป็นอยุธยาโอ้ชอบพระเก่าๆมา เอาว่าพิเศษสุดของ พระฐานนี้ ยกให้องค์นี้ต้องยุคนั้นนะครับพี่วราพลถ้ายุคเก่าแก่ที่สุดก็ต้องนะทวาลองมาก็ลพบุรี เนื้อดินพันปี ส่วนองค์นี้นี่ส่วนองค์นี้เห็นปุ๊บรู้ปั๊บเนื้อดินเป็นพันปีเก่ากว่านางพญาการที่เราจะรู้อะไรเยอะเราต้องเห็นเยอะตระกูลพิจิตรเม็ดมะเข็ด เม็ดน้อยนาเม็ดมะลื่นเขี้ยวงู พี่นพบอกนี่พระพิจิตรสายเหนียวเมืองพิจิตรพระพิจิตรนี่เหนียวนะพระนเรศวรยังเชื่อมั่นในพระเครื่องเมืองพิจิตร นะเอาไว้ติดพระมาลาออกรบนะครับ นี่เม็ดน้อยนา เราได้หมดนะเราเจอทั้งนะ เม็ดมะเขือ เจอเขี้ยวงู ที่ไม่ค่อยได้เจอคือเม็ดน้อยนา ถ้าศึกษาไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะเดี๋ยวนี้มันมี Google ให้ศึกษา รู้แล้วเพียงแต่ว่าสิ่งที่ไม่รู้คือแท้หน้าตายังไงเมื่อศึกษาประวัติข้อมูลจนรู้แล้วมาดูว่าแท้เป็นยังไงสำเร็จวิชาพระเครื่องเลยถ้ายังจำกันได้ผมเคยบอกว่าพระพิจิตรหรือกำแพงเพชรเนื้อจะต้องละเอียดแน่นหนึบ อันนี้เขาเรียกว่าเนื้อชินเงินถ้าได้ส่องเนื้อชินเงินของพระแท้ๆบ่อยๆก็จะเข้าใจ อันนี้วัดลาดบูรณะอย่างเม็ดน้อยหนาก็ต้องไปเลี่ยมทองใช่ไหมอันนี้คือพระ ซื้อมาไม่ค่อยได้ขายแล้วผมอะนี่ซื้อมาเพราะชอบอ่ะโอ้ อันนี้เก็บนี่มี เหรียญหล่อ นะพ่อวัดเขาพ่อพินด้วยอ่ะเก็บลูกเวลาเช่าพระมาก็แบ่งบ้างเก็บบ้าง นี่หลายหลายหมื่นผมมีเก็บไว้ยังไม่สวยเลยโอดูถาดแม่กองของน้าดิเจอมาเนี่ยยังสภาพนี้เลยอะ แต่สภาพแบบนี้แทบไม่เจอแล้ว รู้ป่ะพระอ่วมพระไซปู่พิษบอกว่าอะไรขนาดสมเด็จโตยังต้องถามว่าพระอ่วมอะยังออกปากนะสมเด็จโตพรหมรังสีเนี่ยยังออกปากว่า นะ แม่กองเนี่ย ผงท่านก็ดีคือนะหลวงพ่ออ่วมวัดไซนี่คุณไปเปิดเรื่องเล่าหลวงปู่พิษนะสมเด็จโตยังกล่าวว่านะผงท่านดีเนี่ยผงพ่ออ่วมวัดไซเนี่ยพ่ออ่วมอ่ะอายุท่าน100
ท่าน เนื้อผงเลย
ปีนะครับ ท่านเป็นพระที่มีอภินิหารคือวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดนี่เมื่อ100 ปีที่แล้ว ถ้าย้อนกลับมาวันเดียวกันเดือนเดียวกันผ่านมาอีก100 ปีท่านวันเกิดและวันมรณภาพวันเดียวกันเดือนเดียวกันนะใน100 ปีบริบูรณ์ประคำโมตมะเส้นนี้ไม้ นะยุคต้นเป็นประคำไม้มงคล กันผีดีนักแลรถผมต้องมีประคำหลวงพ่ออุตมะติดหน้ารถทุกคันนะขับไปไหนกลางค่ำกลางคืนขับไปที่อาถรรพ์ไปนอนโรงแรมไปพักที่ไหนที่มีอาถรรพ์ประคำพ่ออุตมะเอาอยู่ใช่ไหมประคำผีครามรู้จักหลวงพ่ออุตมะจากประสบการณ์ประคำของท่านก็เหรียญท่านยังสร้างบรรลุประคำนะครับ นี่อ่ะเส้นนี้ใครเอาให้ได้ใช้กันได้ใครที่เดินทางกลางค่ำกลางคืนหรือไปนอนค้างโรงแรมบ่อยๆมีประคำพ่ออุตมะติดหน้ารถไว้ผมแบ่งนี้ให้ดีกว่าวันนี้เมื่อวานผมมีพระอยู่กล่องหนึ่ง
โอ้พระแชมป์พระดี
โอ้ นี่ไม่ได้แบ่งเลยเมื่อคืนกล่องหนึ่ง อันนี้เป็นเนื้อนวะอันนี้เป็นเนื้อทองแดง
มีเห็นพระเงินเนื้อเงินเลย
นะครับ มีหันข้างเพราะเงินเนื้อเงิน ไม่ใช่ทองแดงอะโอ้นวะทั้งหมดเป็นนวะทั้งหมดครับอันนี้กลับดำอันนี้หายากเนื้อเงินเคยแบ่งเนื้อทองคำ สร้างเอาเงินไปสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลศูนย์นครปฐม ปลุกเสกจนหลังคาสั้น
ลั่นคาลั่นระเบิด
นี่ ปลุกเสกจนหลังคาลั่น สวัสดีครับพี่สุริยะนะครับนี่ พ่อแช่มวัดดอนยายหอมเนื้อพ่อแช่มของวัดดอนนะอะไรที่เป็นเนื้อพิเศษมักไม่ค่อยเจอนะแล้วก็มีเหรียญแอ่งกระทะพ่อแช่ม เรียกเวลาคนเก็บเขาเก็บคู่เลยไหมนี่หายากนะเหรียญแอ่งกระทะเนี่ยชินราชเนื้อแร่นะแร่เนี่ยเขามีคุณ วิเศษในตัว ราคาดีก็ขายสิไม่รู้ว่าตังไปทำอะไรเนี่ยเราขายเอาตังไปซื้อความสุขใช่ป่ะซื้อบ้านซื้อรถไปเที่ยวนะแต่ความสุขของผมนะกับนักสะสมแล้วก็จะเหมือนกันคือหาตังมาซื้อพระเก็บถามว่าเนื้อแร่ดียังไงอย่างพระต่างๆต้องบดแร่ใส่เพราะแร่นั้นน่ะ เป็นอาถรรพ์ตามธรรมชาติที่มีพุทธคุณ แร่เขาสร้างน้อยอยู่แล้วเขาจึงเอามาบดนะมากระจายบดใส่ นะพระหลายๆองค์ไงแต่ถ้าทำจากแร่ล้วนๆเนี่ย เขาเรียกว่าเข้มขังนัก
แล้วสมบูรณ์แบบนี้หายาก
มีน้อยแล้วเข้มขังแล้วผมยังมีแตกๆเลย
ใช่แล้วสมมติจะแตกหมดสมบูรณ์แบบนี้หายาก
นะผมยังมีแตกๆเลยก็ยังเก็บไว้เลยรุ่นนี้จะสร้างในปี78ปัจจุบันหาชมได้ยากเอาว่าใครๆก็ได้นี่พี่สุทินนะผมก็ซื้อเป็น
อืม
นี่
หมดเจอแบบนี้
ไฮไลท์ครับกันเนี่ยผมก็ซื้อเป็น
ใครมี
ผมจะมีแบบสะใจสะใจอยู่องค์หนึ่งอันนี้เป็นทองคำทั้งหมดเพชรแท้ทองคำแท้น้ำหนักทองคำทั้งหมด17กรัมบาทกว่า
กว่า
บาทจะอีก2กรัมถ้าไม่ศรัทธาจริงๆเขาคงไม่เลี่ยมงานสั่งจิวเวลรี่งานล้อมเพชรแท้แบบนี้นี่ค่าแรงแพงมากนะผมจะบอกให้ อลังการมากทั้งเพชรทั้งทองนี่ค่าเพชรค่าแรงค่าพุทธคุณอลังการงานสร้างจริงๆ17กรัมเนี่ยก็มี 75,000 งานฝังเพชรแบบนี้ก็ต้องมีอีกร่วม 20,000 อ่ะ
เพชรแท้นะครับ
เพชรประกันเพชรแท้ทุกเม็ดครับนะแล้วองค์เจ้าแม่กวนอิมอีก
พอดีบูชาท่านอยู่ครับ
งั้นผมขอให้พี่อริยะได้ไหมครับพี่คณาทิพย์ผมก็บูชาเจ้าแม่กวนอิมผมไม่กินเนื้อได้ 90,000 ครับพี่อริยะ
มีใจลำบากนะ
สวัสดีพี่ทวีด้วย
คนใจลำบาก
เนี่ย วันนี้ผมกะจะโทรหาพี่ 17.1 อ่ะงั้นผมต้องให้ประมูลแล้วแหละแบบนี้คงต้องให้ประมูลแล้วล่ะครับ
ต้อง
โอ้พอเป็นเจ้าแม่กวนอิมคนศรัทธาเยอะนะ